สวัสดีครับเพื่อนๆเอ่อเดี๋ยวผม เอ่อ แนะนำเพื่อนๆนะถ้าว่าโอ้โอ้ลูกกระตอนนี่ เอ่อถ้าจ่ายจ่ายตุ้งประมาณแค่นี้แค่แต่มือผมขึ้นเบินนะครับจ่ายไม่ได้นะครับเพราะว่าเราเจาะรูไปแล้วพอติดลังพอลูกตอนมันจะเริ่มสุก ก็มันจะมีพี่เสื้อนวดยาวๆปากยาวๆมันจะเจาะเข้าไปทางนี้แล้วก็ไปไปใจนะครับ ก็คือต้องเอาแบบตุ้งแบบยาวๆก็ นี่ก็ผมได้ออกแบบโอ้ผลไม้นะครับก็คือ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมอ้อยเลยนะครับก็นี่ก็ให้กลองไปเลย เอ่อลูกตอนแต่ได้อ้อยไปตีตุ้งตุ้ง ก็เป็นไม่ไม่ดอกนะครับมันปอต้นเป็นปีนี้ แต่ว่าปลูกลูกตอนนี้ก็สนุกดีนะครับ นี่ตรงนี้ก็ยังเอาไปอ้อลูกเอ่อจุ่มโผได้ได้นะครับลูกบวบลูกได้ได้ ก็เดี๋ยวผมไปใช้ในเครื่องมือ เอาไว้เลย คุณคุณไก่นี้ผมแนะนำให้โอ้จำปาดะนะครับ จำปาดะคุ้มกาหมากจำปาดะกระบงมันจะใหญ่กว่านี้นะครับนี่อยู่ข้างหลังนี่ตุ้งจำปาดะ คือได้พ้นดีมากกระตุ้งไม่ต้องเป็นตุ้งดำก็ได้นะครับ ก็เป็นตุ้งแบบนี้ อันนี้กับผมได้อ้อเอ่อไอ้จุ่มโปแก้วมาก่อนเดียวนะครับดอกจุ่มโป เดี๋ยวก็เอาไปใส่ข้างหน้า ก็นี่ตะก้ออัจฉริยะนะครับอันนี้เจียบมันกัดไปมันไม่ถึงดังอยู่ไม่ปลื้อนะครับนะ ก็ให้เปิดสังเกตมันเป็นช่องเส้นนะครับเอ่อ ดึงเอ่อดึงช่องเส้นว่าเส้นเดียวก็เผื่อเผื่อเผื่อล็อกนะครับแล้วก็ดึงเส้นเรื่องนี้ก็เผื่อลุด ก็ ข้างหลังนี่ก็มี ยางล็อกไว้อีกที่นึง ก็ไปข้างหลังก็ยังมียางอีกที่นึงนะครับ ก็เดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยว ก็การเอาผลไม้นี่ก็คือเหมาะกับจำปาดะนะครับคุ้มกาหมาก ตุ้งโลกละไม่ถึงบาทจำปาดะโลกละห้าสิบบาทคุ้มกาหมากนะครับไม่ต้องปีนต้น ก็คือตุ้งกันในวันนี้ ก็เป็นเพื่อมาเลยเพิ่มเติมนะครับ ก็จองพุ่มก็ ปฏิกาตั้งพยานามอยู่กันก็ให้เปิดเปิดมาเลยก็ นี่ก็ลูกตอนปลูกไว้ห้าตนนะครับ ก็พอเริ่ม น้ำหนักของลูกส่วนมากก็ ลูกละโลออกก็มีนะครับโลออกคิด เป็นแม่ดอกปานนี้ลูกจะใหญ่ก็รสจัดดีว่านผมก็ติดตามในแปลงเองกับแปลงนี้ ก็เพื่อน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 มาในเพิ่มเติมนะครับเออว่าเดี๋ยวเดี๋ยวป้าไปเล่บนนะครับบนต้นละลานอกนะครับ ลานอกเส้น ก็ตอนบนนี้ผมใกล้นะครับใกล้ร้านนกเส้นนะครับผมขอคัดเทปเปิดตัวนิดหนึ่งกัน <laughs> ก็คือ ถ้าว่าใครซื้อก็ติดตักมาได้นะครับใต้คลิป แต่ผมผลิตกระทั่งก็คือ เอ่อยังไม่มีโรงเรือนนะครับ จะทำวิดีโอการผลิตซ่อนคนต่างประเทศนะครับแนะนำให้คุณผลิตจ่ายกันให้เพื่อนๆในผลิตจ่ายกันต่างประเทศนะครับ ก็ เพื่อเพื่อเพื่อใครซื้อบอลตอนนี้ผมก็พอได้ทำโรงเรือนนะจะได้ทำวิดีโอช่วยๆนะครับจะได้หาย วิดีโอการผลิตกระตั้งตัวนี้ เก็บกักน้ำสามสิบลิตรนะครับ สิบแปดก็ดีสิบแปดตะยศนะครับกระตั้งนี้ เพื่อนเพื่อนเพื่อนก้าวมาเลยผมเติมนะครับควักกด ติดตามกันนะครับ ผมว่ามันจะไม่ช้าอยู่ที่เราจะได้ใช้กระตั้ง คุณภาพสูงนะครับ กระหน้าบานหลังบานแบบนี้ก็คือปลูก ผักกินได้อายนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้เท่านี้นะครับนะสวัสดีครับ